ติดแล้วติจ้าแม่นบ่บ่
เขามาหางวดแล้ว
ห้างวดติด
จ้ะ
ปา
มาแล้วบ่มาครบแล้วบ่
ด ย่างละเว้าเล่นน้ำเพิ่นไปทานี่ล่ะจ้าเนาะ
นั่งเว้านำเลาซะก่อนซามแม่รัดแล้ว
เดี๋ยวไลฟ์สดอยู่เพิ่นมันสิว่าอิหยังทายอิหยังนางก็บ่ปากบ่เว้าบ่บ่มี
โอ้
อืม
เสียงสินะ
เพิ่ นไลฟ์สด
ผู้ใดนั่งอยู่ทางข้างอั่นคุณแม่
ไอ้ผัวที่ตายไปแล้ว
บ่ เลามาบอกเลขบ่
มันมาบอกประจำอยู่
บอกประจำ
แม่น
บอกมาจักงวดแล้วครับ
ไอ้มาอยู่นี่แล้วมาบอกแล้วสี่ห้างวดอ่ะ
บู
สี่ห้า
๊ย
มามามาอยู่นี่โดนไปตะกี้อยู่ไสก็จ้ะ
เออ มาได้ห้าหกเดือนแล้วเนาะ
ตะกี้อยู่ไส
สองเดือนไหนอยู่ในใส่ละใส่ละบ่
แต่กี้อยู่อุบล
อ๋อ
เฮ้ย
อ่ะมาแบบนี้
ตะกี้อยู่อุบลติค่ะ
แม่น
บัดนี้ก็เลยมาอยู่นำลูกสาว
เลยมาอยู่นำลูก
ก็เอาเพิ่นมานำเอิ้นเพิ่นมานำ
อืม อืม
ไอ้ <laughs> เพิ่นมาอยู่นี่ก่อน
เพิ่นมาก่อนจ้ะ
อ๋อบ่เอิ้นพ่อมาอยู่นำก่อนแล้วเพิ่นตายไปแต่โดนไปจ้ะ
แล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
เจ็ดแปดปี
ค่ะพร้อมแล้วเนาะสวัสดีแม่ดวงเนาะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ดวงครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
อยากให้แม่เว้าที่ว่าถ้าพ่อเรามาบอก
อืม
เขาฝันงวดที่แล้วไหมว่าสิมาดูแลลูกเต้าอิหยังน่ะนะ
เอองวดที่แล้วนั่นฝันเนาะ
เบิ่งนำแหน่เด้อนั่น
ฝันว่าเพิ่นมากับหมู่สองคน
อืม
ไอ้เสื้อบ่ใส่ไอ้ย่างมาแล้วเพิ่นคือเฮาอยู่ไร่อยู่นานะกับลูก
อืม
ย่างมาเพิ่นก็เลยขึ้นมากินข้าวกินน้ำนำกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเพิ่นก็เลยว่าลูกเอ้ยเพิ่นว่าอย่าย้านหยังเด้อบาดนี้เพิ่นว่า
ครับ
อืม
พ่อสิมาเบิ่งมาแยงมารักสมรักษาเองดอกเพิ่นว่า
อืม
อันก็อย่าลืมเด้อล่ะอันเลขนั่นก็ตัวเก่านั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
ไอ้ก็เลยบอกถามเพิ่นว่าเอ้าเจ้าคือได้มาซั่นขอเพิ่นมาแล้วว่า
ขอไผขอยมบาล
เออขอเพิ่นมาจักมันขอไผเพิ่นก็ว่าขอเพิ่นมา
อืม
เพิ่นให้มาบ่โดนว่าซั่น
อืม
นี่บอกคุณพ่อนี่บอกจ้ะ
แม่น
อืมเพิ่นมาหาแม่มา
เพิ่นมาหา
มาในฝัน
มาในฝัน
อืม
ก็เลยหูเมื่อขึ้นมาคันหูเมื่อขึ้นมามื้อนั้นก็เป็นมื้อเข้าพรรษาพอดี
ครับ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าถ้าสิมื้อสำคัญสำคัญมักสิฝันเห็นเพิ่นโลดน่ะนะ
บัดนี้สีเขาสากเด้เขาประดับดินเด้จักหน่อยเนี่ย
ครับ
แม่น
เออสิเข้าสากก็ฝันนั่นล่ะ
อืม
เขาประดับดินก่อน
เขาประดับดินมาก่อน
เออ ฝันเห็นเบิดทั้งปู่ทั้งย่าทั้งผัว
โอ้
โอ
ค่ะคือคือคื
อืม
้
อแม่ดวงนี่สิมีเส้นทางนี้คล้ายๆว่าผู้ที่ตายไปแล้วเนาะ
อืม
แม่น
สิมักสิมาหามาซื้อ
อืม
มื้อที่เป็นอัน
มื้อมื้อสำคัญสำคัญ
เป็น สำคัญจังเข้าพรรษาออกพรรษา
แม่น
บุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินจั่งซี้เนาะ
อืม
แม่น
ปิดกระจกไหม
เออ
แอร์มันออกเออคือที่เว้ามานี่ฝันเห็นเบิดซุคนนี่ตายไปเบิดล่ะ
อันตายไปเบิดแล้ว
โอ้
ก็ฝันธรรมดานี่ล่ะมากินตำบักหุ่งตำบักหุ่งมาหากินกันคือคือจั่งบ่เป็นหยังนี่ล่ะ
อยู่บ้านมีผู้เดียว
เพราะว่าอยู่บ้านแม่แม่อยู่คนเดียวแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แม่น
อืม
บัดนี้เพิ่นก็สิเที่ยวไปหาบ่ว่าจะเป็นอั่น
เพิ่นห่วง
แฟนเป็นสามีหรือว่าจะเป็นแม่เป็นพ่อจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นเพราะว่าอั่น
อืมเพิ่นห่วง
ยายดวงเป็นผู้เลี้ยงปู่เลี้ยงย่านั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นเลยนำเนาะ
เพิ่นก็เลยนำ
อืม
แต่อยู่อุบลแต่แม่อยู่อุบลนี่ก็ฝันเพิ่นก็มาบอกเลขตลอดบ่
โอ้ยแต่อยู่อุบลมื้อสิเข้าพรรษามื้อสิเข้าฉากเข้าประดับดินจั่งซี้
ค่ะ
บางเทื่อก็มีเสียงเอิ้นอยู่อยู่กะลาง
เออ
อืม
อืม
เอิ้นเลยติ
เออ
เอิ้นว่าจั่งใด
อั่นนอนอิหยังมานานลุกแท้
โอ
ว่าซั้นลุกเถอะแม่เพิ่นว่า
้ มื้อเข้าสากนี่
ครับ
คือจั่งสิบ่ทันใส่บาตรใส่หยังนั่นนะ
อืม
อ๋อเพิ่นรอเพิ่นคล้อง
เพิ่นท่าก็เลยเอ่อเฮ็ดให้เพิ่นทุกปีนะ
อืม
เพิ่นไปปลุก
เพิ่นปลูก
บ่ได้ขาด
อืม
ถ้าเป็น
อา
ใกล้ๆบุญประดับดินเนาะบ้านเราบุญข้าวสากก็พอปล่อยดวงวิญญาณเนาะส่อง
ค่ะ
แม่น
เบิ่งงวดนี้ฝันว่าจั่งใดงวดนี้
งวดนี้ฝันว่าไปกรุงเทพไปยามลูกว่าซั้นไปยามลูกบัดสิมาลูกแล้วว่าอีแม่ข้อยบ่ได้ไปส่งเดะ
อืม
เมือเองได้บ่ลูกว่าก็เลยว่าได้อยู่แล้วลูกได้หยิบเงินให้สองร้อย
อืมหยิบให้สองร้อยบาท
หยิบให้สองร้อยก็เลยคิดอยู่ในใจสองร้อยสิฮอดบ้านบ่ก็เลยคิด
ถ้วนๆเลย
เออสองร้อย
เออก็เลยว่าแม่เมือได้อยู่ดอกก็เลยว่า
อืม
ฝันสั้นๆดอก
ได้สองร้อยห้าร้อย
สองร้อยเนาะ
เพราะว่านอนบ่ค่อยหลับ
ไปตรงเลขงวดที่แล้ว
อืม
เออตรงเลขงวดที่แล้ว
ก็ฝันได้ตัวนี้ล่ะ
งวดที่แล้วก็สองศูนย์คือกัน
อืมฝันจั่งใดได้สองศูนย์งวดที่แล้ว
สองศูนย์ห้าศูนย์งวดที่แล้ว
อืม
ก็ยังยังนำตัวเก่าอยู่
งวดนี้มาฝันได้เงินสองร้อยอีกใส่มันสองศูนย์ศูนย์เหรอเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ใส่สองศูนย์ศูนย์โหลดแล้ว
อืม
แม่น
เออ
กับอันตัวใดก่อคันฝันเห็นที่พอสิออกตัวใดก่อ
อัน ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ล่ะ
ศูนย์ห้า
โอ้คันฝันเห็นเลายามใดสิเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์โลดติจ้าแต่เลาบ่ได้มาบอก
แม่น แม่น บ่ได้มาบอกแต่ว่าตีเอาเพราะว่าอายุเลาตายห้าสิบปีนะ
สองร้อย
อ๋อจ้า
อืม
ศูนย์ห้ากับศูนย์ศูนย์ไปเลย
เอาอายุเลา
บ่ออก
อันนี้คือว่าจุดธูปได้ตัวใด
เออก็เลยจุดธูปขอปู่ขอย่าเมื่อวานนี้ก็ได้ศูนย์สามศูนย์
แม่
นี่
บ่วิดเลขศูนย์เนาะ
อืม
เออ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์มาแรงอีหลีเนาะ
อืม
จั่งว่าศูนย์สิมาอีกบ่จั่งว่า
ศูนย์สามศูนย์
อืมสามศูนย์ศูนย์สามนี่บ่แน่ล่ะแม่
ศูนย์มาแรงเลยอีหลีตัวนี้
เออ
สิมาหลักศูนย์นะ
อืม อืม
คันแต่เก่าอันอีแม่นี่สิถือเลขวิ่งดีเด้
มา
แม่น
อืม
คิดมากบ่เลขวิ่งมาจั่งใด
วิ่ง
เลขวิ่งนี่คิดมัก
คิดมักงวดนี้มักแล้วไป
งวดนี้มักศูนย์กับ กับสองกับห้า
ศูนย์กับสองกับห้าวิ่ง
อืม
อืม
มันบ่
วิ่ง
ตัวมาแรงนี่คือสิแม่นศูนย์ล่ะเนาะ
วิ่ง
แม่น
วิ่งศูนย์วิ่งสองวิ่งห้า
วิ่งศูนย์กับห้า ศูนย์สองห้าบ่วิ่ง
คิดว่าสิไปวิ่งมันบ่เนี่ย
คิดว่าสิไปวิ่ง
อืม
งวดว่างหันหลุดไปเนาะก็ยังนำตัวเก่าอยู่
อืมตัวใด
ศูนย์ห้าศูนย์สองอะ
ศูนย์ห้าศูนย์สอง
ยังนำตัวเก่าอยู่
สินำศูนย์ห้าก็ศูนย์สอง
แม่น
แต่เก่ากันฝันเห็นเพิ่นนี่บ่พลาดแม่นบ่
บ่พลาด
แบบปาฏิหาริย์ที่ว่าอั่นช่วงเพิ่นตายใหม่ๆนี่เพิ่นมาเฮ็ดหยังก็ให้หูยินเพิ่นมานอนกอดบ่หรือมาจั่งใด
โอ้ยนอน นอนอยู่ไอ้รถเพิ่นก็เอามาจอดไว้ใต้ที่นอนเนาะ
อืม
กลางคืนมาแล้วเพิ่นเคยซ่อมรถเนาะ
อืม
ช่วงเสียงช่วงเสียงอยู่ดังแรงหลาย
มาขน
อันเพิ่นเพิ่นเคยซ่อมรถน่ะ
มาขนเครื่องมือ
เออเครื่องถุงเครื่องมือเพิ่น
อืม
ช่วงเสียงช่วงเสียงอยู่ดังแรงหลายอันก็เลยบอกเพิ่นว่าหนีไปเกิดไปขานซะบ่ต้องห่วงหยังดอกก็เลยว่า
อืมเพิ่นห่วงติ
บ่ต้องมาห่วงมาหยังดอกว่าก็เลยมิดไป
อืม
ตื่นเช้ามามาเบิ่งก็บ่มีถุงเครื่องมืออยู่หั่น
อืม แต่ว่าหากได้ยินเสียง
เออ
เสียงส่งซ่างส่งซ่าง
แม่นเพิ่นเคยซ่อมรถเองน่ะนะ
ครับ
อืม
เครื่องมือเพิ่นก็มีครบเบิดก็เลยว่าโอ้ยมันไอ้บ่เคยบ่เชื่อก็ต้องเชื่อน่ะนะ
ครับ
เจอจังๆผัวเจ้าของชุดหนึ่งคือว่ามานอนกอดเราโลด
แม่น โว้ยมานอนเต็งแขน
อืม
หัวดำปืดเลย
อืม
อืม
ฝันซั่นบ่หรือเห็น
ไอ้ คันว่าฝันก็กำลังหลับตาลง
ว่าทันนอน
เป็นเป็นบ่แม่นหลับสนิทจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
แม่น หัวดำปืดมาเต็งแขนนี่ยกแขนขึ้นก็บ่ขึ้นก็เลยฮ้องเออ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 อยู่ผู้เฒ่าก็เลยมาปลุกเอา
ครับ
โอ้ช่วงตายใหม่ๆเล่นบ่นี่
แม่น
อืม
โอ้มีมีผู้เฒ่ามานอนนำ
เออโอ้ยช่วงตายใหม่ๆนี่ว่าแม่นคุมื้อ
อุ้ย
อืม
ฝันเห็นน่ะ
อืม
แสดงว่าเฒ่าพ่อนี่เลายังห่วงยังใยคักอยู่ตั่วนี้
เราเรา อืมเราคนหุ่นแน่น
อืม
อืมเราสิ
เอาบาดนี้ขอตัวเลขบาดนี้
คุมื้อเอาเลย
คุณแม่
นี่บอกย้ำ
ตัวเลขชูให้เบิ่งแหน่ครับ มักตัวใดย้ำให้แหน่เด้อครับ แม่ดวงคนเรามีเส้นอยู่แล้วนะครับ ฝันว่าพ่อบ้านหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มาให้หวยอยู่ตลอด จักงวดแล้วก็แม่
ไอ้มาอยู่นี่ละห้าห้างวดแล้ว
ห้างวดแล้ว งวดที่ผ่านมานี่เข้าบ่
งวดที่ผ่านมานี่หลุด
หลุด
หลุดงวดที่ผ่านมา
แต่ว่าสี่งวดขึ้นไปหันเข้า
เข้า
งวดนี้คิดว่าคุณแม่มั่นใจตัวใดสุดๆครับ
เอ้มั่นใจศูนย์สาม กับ
อืม
สาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์สามกับศูนย์ห้า
จ้ะ
วงกลมเลยเนาะ
นะครับ
เอาวงกลมไว้เนี่ยอันสามศูนย์สามเนี่ยบ่
อืม
แม่น
วงกลมไว้เนี่ย
อืมเอานั่นละวงกลมตัวนั้นเลยครับ
ตรงมา
ศูนย์สามกับคือศูนย์หาเลขวิ่งนี่มันใจตัวใดหลายก็มูเนาะแม่ดวง
เลขวิ่งนี่มันใจศูนย์
ศูนย์เนาะค่ะ
ศูนย์
วงกลมไว้เนี่ย
อืมอืม
จ้ะ
อันหันหน้าวงกลมตัวเลขศูนย์ไว้
ศูนย์อยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ศูนย์แล้วก็มาศูนย์อีกวันนี้
ศูนย์
อืม
มาแห้งคักเนาะ
ศูนย์มาแรงอยู่แล้วนะครับ
ล่างพร้อมพุ่นละ
อืม นี่นะครับ
มักศูนย์
เด็ดเด็ด
มักศูนย์มักห้าเลขวิ่ง
พี่น้อง
มักศูนย์มักห้า
ครับ นี่ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์สาม มันสิออกศูนย์สามสามศูนย์นี่ก็บ่จักแล้วนายกคนที่
เบิ่งนำในเด้อน้อง
จังว่าเลขดังมันจั่งใด
สามสิบเนาะ อืม
ซื้อได้บ่ละบาทนี่
จังว่า
ครับ ตามนี่แหละเด้อพี่น้อง
มาแห้งเนาะเลข
อืม
สามศูนย์นี่พี่น้องคือสิ
นี่คือเลขแม่ดวง
เอาอั่นเอานี่ไปให้เพิ่นเบิ่งนำแนวโอปอ
ซื้อยากแล้วล่ะ
คนดวงเฮง
แต่เที่ยเขาเจ้าบ่เชื่อว่าจุดธูปได้
เอา
จุด
โอ้
เอาศูนย์
ธูป
เพิ่นจุดสอง
สามศูนย์
ได้
คนแม่นบ่นี่เอาไปหมดทั้งคู่โลด
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์ครับ
เอาคนละคนจุดไหมเอานี่ออกว่ะ
เออนั่นล่ะเอาไปโลดบ่บ่
อืม
เอานั้นเหรอ
บ่บ่
เอาก่อน
ของเกณฑ์บ่ต้องเอาออก
ไม่ต้องเอาออกว่ะ
เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอกเออเอาไป
อืม
เอาอันนี้เพิ่นจุดสองคน
ให้เราบอกความว่าตัวหนึ่งเป็นของเกณฑ์นุชให้เราบอกนำว่าตัวหนึ่งของเกณฑ์
เพิ่นจุดเพิ่นพากันขอนำกันไหม
อืม
เจ
ขอพร้อมกัน
อืม
นุชกับ
เห็นบ่ล่ะเห็นสัตว์บ่
แม่ดวง
เก้นุช
ล่ะ
อ่า
กับแม่ดวงจุดธูปได้
แม่น
แมน
อันของแม่หลวงอีหยังนั่น
ศูนย์สามแปด
ของแม่ดวงศูนย์สามศูนย์
ของเจนุชศูนย์สามแปด
โอ้ของโอ้
ของเจนุชศูนย์สามแปด
เอ้า กับศูนย์สามเนาะ
อืม
แมนตัวเดียวกันยังวะ
อ่า
ก็เลยอยากให้เบิ่ง
ห่างกันแค่ศูนย์กับแปดเนาะตรง
แม่น
อืม
เอที่มันอัน
ตรงกัน
อืม
นี้กัน อ๋อของของแม่ดวงนี่ได้ศูนย์สามศูนย์ของ
ศูนย์สามศูนย์
ครับ
เจนุช ได้ศูนย์สามแปด
อืมคลิปก่อนเขาได้โชว์แล้วอืม
คนโสดจุดเฮี้ยงกัน
โอ้มีแต่คนโสด
อืม แต่คนโสด
มันจุดเฮี้ยงกันพี่น้องมัน
อืม
สามศูนย์ศูนย์สามก็มาแรงค่ะ
สิบ่ เออ
เออ
ครับ
จังว่า
สองตัวแรกศูนย์สามน้ำกันเนาะ
แม่น
ตัวสุดท้ายวัดดวงกันว่าสันเพิ่นว่า
อืม
เออ คนโสดจุดนำกันได้ตัวเดียวกัน
อ่า
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่บ่
แตกซะเนาะ
บ่แม่นเลขธูป
อืม
อืมเอาให้เพิ่นเบิ่งโชว์
เอาเก็บไว้เมื่อเลขออกเฮาสิได้อันนี้
สี่สองตอนเนี่ย
เอาสิ้นสองตอนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงสองตอน
อืมเนื้อคู่อืม
เฮี้ยงกันลองซอง
ให้เบิ่งสิ้นสองตอน
ใหญ่
สิ้นสองตอน เอามาให้นะ
เอาสำหรับแนวทางตัวเลขแม่ดวงนะครับ ในคลิปนี้ก็มีสอง ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ห้า
กับศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
เป็นเลขทูป
ศูนย์สามศูนย์ห้าห้าศูนย์
สาม เรามักศูนย์สามดิคือบอกเขียนศูนย์สามเนี่ย
อืม ก็เน้นได้ศูนย์สามศูนย์นี่ล่ะ
อืม
ถือว่ากลับอยู่ในตัวนะครับนี่ เนี่ย
กลับไปไปทั้งศูนย์สามทั้งสามศูนย์เนาะ
แมนมันอยู่ในนี่เลยนะครับเพราะว่ามีเลขแค่สองตัวเท่านั้น นี่นะครับตัวมักตัวชอบวิ่งก็คือวิ่งศูนย์วิ่งสองวิ่งห้าแม่นว่าแม่
แม่น
ตัวมักสุดๆคันสีแล่นก็แล่นตัวเดียวคือศูนย์ว่าสั่น นี่แนวทางตัวเลขของแม่ดวงคนมีเส้นนะครับ นี่นะครับช่วยพี่น้องเห็นอยู่ในขันนี้เด้อนะครับมันหมานกันนะครับ